อันนี้คำถามสุดท้ายแล้วกัน ผมเห็นมีคนถามนี้2อันเลย แต่ว่ามาจากคนละคน แต่เป็นภาพการ์ตูนเหมือนกัน
โอ้น่าสนใจ
คนเดียวกันก็ไม่รู้นะ เอาคำถามคนแรกก่อนนะ เขาถามว่า สอบถามอาจารย์ครับ อาจารย์ประภาสมีวิธีสังเกตหุ้นทรงเจดีย์ไหมครับ มีวิธีหลีกเลี่ยงไม่ให้เราอยู่ฝั่งขวาไหมครับ เดี๋ยวฟังคนที่2ก่อนนะ
ครับ
สอบถามอาจารย์ครับ หุ้นเจดีย์ ที่มีคนพูดถึงควรซื้อด้านซ้ายเจดีย์หรือ แล้วไม่ควรไปรับด้านขวาจริงไหมครับ
ครับ ครับก็แหงอยู่แล้ว โอเคอธิบายก่อนคำว่า
คืออะไรวะเจดี
JD คืออะไรเออเอาตรงนี้ก่อน
<laughs>
JD คืออย่างงี้ <clears throat> JD มันก็จะมีทรงเหมือนแบบนี้ใช่ไหมเบิร์ตเป็นกลมๆอะแล้วก็เป็นอย่างงี้ใช่ไหมมีตื๊ดมีตื๊ดเบิร์ตเห็นไหมมันก็เหมือนกราฟหุ้นใช่ไหมครับที่มีแบบขึ้นแรงๆแล้วก็ลงแรงๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
เออ อืม
เห็นภาพไหมครับโอเค
ครับ
ทีนี้นะครับต้องบอกว่าหุ้นทรงเจดีย์ก็เป็นแค่ <clears throat> คืออย่างงี้เอามันอธิบายลักษณะของราคาหุ้นที่มันขึ้นไปเยอะมากๆเลยเบิร์ตนะแล้วก็ลงมาแรงมากๆเลย ประมาณนี้นะครับทีนี้ต้องบอกว่าไอ้หุ้นทรงเจดีย์ที่ว่าเนี่ยนะครับเบิร์ตพี่ว่าเดี๋ยวนี้มันมี
อืม
แปลกๆด้วยนะเบิร์ตมีทรงแปลกๆด้วยมีทรงพนมมือ <chuckles>
<laughs>
JD คืออย่างงี้ JD คืออย่างงี้นี่พนมมือ
นี่เราคุยเรื่องหุ้นกันอยู่ใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่วันพระไหว้เวียนเทียนเลยนะ
ไม่ใช่ พนมมือคืออย่างงี้แปลว่าอะไรเบิร์ตมันขึ้นเร็วแล้วก็ลงปักเลยนึกออกไหม <chuckles> เออ
เออเออ
แล้วก็มีหุ้นทรงเมรุด้วย เมรุเผาศพอะ
เออเออ
เออแล้วก็มีคนเอากราฟหุ้นอะนะกับเมรุจริงๆอะนะครับแล้วเขาก็ไปอาจจะเลือกมุมถ่ายเมรุอะ แล้วแบบมาวางกับกราฟราคาหุ้นอะแม่งเป๊ะเลยเบิร์ตแบบโอ้โฮแบบโอ้โฮ shape แบบได้เลยอะไรอย่างเงี้ย เออเออเจ๋งดีครีเอทิฟนี่ไม่แพ้คนไทยเอ๊ยคนไทยไม่แพ้คนอื่นแน่นอน
เออเออ อันนี้คือมันมีมานานแล้วเปล่า
เออ นานแล้ว
ไอ้ wording เนี่ย
นานแล้วเบิร์ต
อ๋อมีมานาน
JD นี่มีมานานมากๆแล้วนานไอ้ JD มีมานานมากๆแล้วไอ้พนมมือก็ได้ยินหลังๆเหมือนกันแต่ก็ได้ยินมาสักพักใหญ่ๆไอ้ทรงเมรุนี่ก็ได้ยินเรื่อยๆเหมือนกันนะสักพักแล้วสักพักแล้วนะครับ
เออ
อะทีนี้ คำถามคือหุ้นทรงเจดีย์อะมันเกิดขึ้นอย่างนั้นได้ยังไงนะครับส่วนมากเนี่ยนะครับก็จะมีหลายกรณีนะมีหลายกรณีนะเอาสั้นๆแล้วกันที่เห็นชัดๆแล้วกันนะสัก2กรณีก็แล้วกันนะครับ กรณีแรกเนี่ยคือเป็นหุ้นที่พื้นฐานดี พื้นฐานดีเลยเบิร์ตพื้นฐานแน่นเลยแต่ <clears throat> มีคนเชียร์
อืม
มีคนเชียร์ทำให้ราคาหุ้นอะเบิร์ตมันขึ้นไปสูงเกินจริง อา
อืม
อาพื้นฐานดีนั่นแหละนะแต่ราคาหุ้นมันแบบอื้อฮือขึ้นแบบโอ้โฮมันขึ้นแรงเกินไปอะมันดีจริงแหละแต่แบบโอ้โฮมันไม่ดีขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้นะขึ้นไปนะครับ
อืม
แล้วก็พอวันหนึ่งที่ <clears throat> เขาเรียกว่าจบรอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คนที่อาจจะเป็นInfluencer หรือว่าเป็น เป็นอะไรดีอะเป็นคนผู้ถือหุ้นใหญ่ที่อาจจะมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยนะครับ ขายพอชื่อไม่มีแล้วเนี่ยนะหรือมีการรายงานออกมาจากกับตลาดหุ้นกับกลตว่าเฮ้ยเนี่ยขายแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้ ความศรัทธากับหุ้นตัวนั้นน่ะก็จบลงหรือมีการเฉลยในงบนะครับว่างบออกมาแล้วปรากฏว่างบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยงบแบบผิดคาดอะไรเงี้ยราคาหุ้นก็ลงมาเป็นทรงเจดีย์ คือก่อนหน้านั้นคือแบบอาจจะเป็นแบบโตมากๆเลยเบิร์ตโตสุดๆเลยโตแบบกระจุยกระจายโตไป30% 50%ก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะเออเนี่ยนะมันก็เลยขึ้นแรงไงใช่เปล่าขึ้นแรงปีแรกๆขึ้นไม่แรงเพราะอะไรเพราะว่าแรงไม่มีอ้าวไม่ใช่ปีแรกที่ขึ้นไม่แรงเนี่ยอาจจะเป็นเพราะตลาดก็ยังไม่มั่นใจเอ๊ะจะทำได้จริงหรือเปล่า
อืม
ตั้งว่าต้อง50%เนี่ยเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ <coughs> แต่พอทำได้ปีหนึ่งปีแล้วปีเล่าทำได้2ปีปีแล้วกับปีเล่า ทำปุ๊บปีหนึ่งเฮ้ยราคาขึ้นแรงขึ้นมาทำได้อีกปีหนึ่งโอ้โฮงี้กูขึ้นกระฉูดเลยกูมั่นใจแล้วว่าทำได้แน่นอนพอเจอปีที่3 ปีที่4อ้าวแป๊ก
อืม
เหงาเลยราคาก็ร่วงกลับมา <coughs> ลงสู่พื้นดินอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนี่คือแบบแรกคือจริงๆพื้นฐานก็โอเคนะแต่ว่า ก็สูงเกินจริงไปหน่อยนะครับแบบที่2เนี่ยก็เป็นหุ้นมีกระแส มีกระแส คือ มีการปั่นกระแสทั้งๆที่จริงๆแล้วงบอะก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น
อืม
พื้นฐานก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นก็เป็นไปได้ก็อาจจะมีการปั่นกระแสและประกอบกับว่ากราฟ Technical มันได้
อืม
คือเราต้องเข้าใจต้องยอมรับแหละเบิร์ตว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็มีนักลงทุนที่เป็นแนว Technical นะใช้คำว่า Technical คือใช้เครื่องมือ Technical ในการจับ ในการซื้อขายว่างั้นเถอะนะครับก็มันจะ trigger trigger คือแบบมัน
อืม
trigger การที่แบบเฮ้ยเนี่ยคือจังหวะซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยทะลุแนวต้านทะลุอะไรพี่ไม่รู้แหละนะครับแต่ก็ <coughs> เนี่ยมันเป็นจังหวะซื้อเนี่ยเขาก็อาจจะมีการซื้อกัน follow buy อะไรก็ว่ากันไปประมาณนี้ก็ทำให้มีกระแสซึ่งแน่นอนว่าราคาหุ้นเนี่ยมันจะเกินพื้นฐานไปตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เกินพื้นฐานไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วประมาณนี้นะก็ <coughs> อาจจะทำให้ พอ <coughs> วันหนึ่งเนี่ยที่มันมีเจ้าแล้วกันนะที่ศัพท์ที่เขาเรียกกันนะมีเจ้าทุบมาตู้มเนี่ยเรียบร้อยกราฟก็เสียพอกราฟเสียปุ๊บเนี่ยพวกสายเทคนิคเขาก็ต้องขายกันหมดก็ขายขายราคาหุ้นก็ร่วงลงมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
หรือ
อืม
จะเป็นหุ้นแบบที่มี hidden agenda hidden agenda hidden agenda ก็อาจจะแบบมีการทุจริต อะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็สร้างกระแสแบบคล้ายๆข้อ2ก็คือสร้างกระแสนะครับพอสร้างกระแสติดเทคนิคมาเนี่ยก็คล้ายๆข้อ2นี่แหละ ประมาณนี้นะหลักๆก็จะมี2ประเด็นนี้คร่าวๆนะครับทีนี้คำถามถามว่า จะทำยังไงให้เราอยู่ฝั่งซ้ายไม่อยู่ฝั่งขวา นี่คือคำถามนะครับ
อืม
ต้องตอบก่อนว่า <coughs> พี่ว่ามันถ้าถาม Technical ก็อาจจะอีกคำถามหนึ่งนะเบิร์ตนะอีกคำตอบหนึ่งก็ได้นะครับแต่ถ้าถาม Fundamental แล้วกันนะครับนะถ้าถาม Fundamental เนี่ย พี่คิดว่าก็ตอบไม่ยาก นะครับพี่คิดว่าก็การที่เราอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยก็ valuation เนี่ยเบิร์ต ไม่เห็นยากเลย
อืม
ถ้าเราเนี่ยซื้อหุ้นที่ under value นะราคาเนี่ยมันถูกกว่าราคาที่คุณจะเป็นจริงอ่ะมันก็ มันก็จะ safe side อยู่แล้วอะเข้าใจเปล่ามันจะมีความ safe อยู่แล้วอะเออ
อืม
ก็จะเนี่ยปี2ปีที่ผ่านมาพี่ก็มีนะซื้อหุ้นที่เราอยู่ฝั่งซ้าย อยู่ฝั่งซ้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออแล้วก็
อืม
<clears throat> ขายตอนก่อนสูงสุดด้วยนะคือไม่ได้สูงสุดแล้วขายด้วยนะก็ขายไม่ทันเราก็ไม่รู้ไงเบิร์ตเนี่ยคือประเด็นนะที่ทำคำถามคือทำยังไงเราจะไม่อยู่ฝั่งซ้ายอาโอเคเปล่านะ
อยู่ฝั่งขวา
เฮ้ยเออพูดผิดถูกต้องทำไมเราจะไม่อยู่ฝั่งขวานะคือ1คือเราใช้ valuation ในการนำทางนะครับ2เนี่ยเราต้องทำการบ้านทำการบ้านให้หนักเข้าไว้นะครับคือเราต้องรู้ข้อมูลจริงๆนะครับเช่นไป Scuttlebutt อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ใช่ไหมที่บอกรุ่นน้องเอ๊ยลูกศิษย์ทำใช่เปล่าอย่างเงี้ยเห็นเปล่าว่ามันแบบ มันไม่เห็นต้องไปถามผู้บริหารเลยเนี่ยมันทำได้เลยอะว่ารู้งบเลยอะนะว่างั้นเถอะนะครับอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเนี่ยทำการบ้านนะครับอย่างหนักนะครับก็จะพอ <clears throat> ทราบคร่าวๆว่าผลประกอบการเนี่ยมีแนวโน้มเป็นอย่างไรนะครับประมาณนี้แต่อันนี้คือมันก็เป๊ะเลยนะครับอันนี้ไม่เป็นไรเราเอาคร่าวๆก็ได้นะครับ เนี่ย2ข้อนี้แล้วข้อ3เนี่ยก็มีวินัยการลงทุนครับเบิร์ต พอราคาหุ้นเนี่ย <clears throat> มันเกินราคาเหมาะสมไปแล้ว เกินไปมากๆเนี่ยเราก็อย่าโลภ ก็อย่าโลภแค่นั้นเอง
อืม
นะยอมขายหมู ดีกว่าแบบ มานั่งเสียใจทีหลังอะไรเงี้ยคือไม่ว่าเราจะเลือกทางไหนนะเบิร์ตเขาจะมีคำศัพท์ที่ว่า let profit run อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับก็แล้วแต่จะใช้กันนะครับส่วนตัวพี่เนี่ยพี่มักจะขายหมูบ่อยๆ นะพูดตรงๆเลยขายหมูบ่อยมากแต่ไม่เคยซีเรียสเลย เหตุผลคือทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามทฤษฎีที่เราคิดไว้ทั้งหมดในหัวอะเบิร์ตเข้าใจเปล่า
อืม
เออ <clears throat> เราซื้อเพราะราคามันถูก เราเคาะวิเคราะห์แล้วประเมินแล้วว่าราคามันถูกราคามันขึ้นไปจนกระทั่งถึงแฟร์เราก็ยังไม่ขายนะแต่พอมัน overprice ประมาณหนึ่งแล้วอะ30%เงี้ยพี่ว่าโอ้โฮราคาหุ้นณวันเนี้ยมันเป็นราคาเหมาะสมอะล่วงหน้าไป3ปีข้างหน้าพี่ว่ามันก็ดูแปลกๆนะถ้าเราจะถือหุ้นต่ออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น แล้วก็ขาย ใช่ไหมครับถึงแม้ว่าจะไปต่อนะแต่สำหรับพี่อย่างที่บอกว่าพี่เป็นคนไม่ดูกราฟเลยนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับดังนั้นก็ขายหมูเป็นประจำนะก็ไม่แต่ก็ไม่ซีเรียสเบิร์ตเพราะว่า มันเป็นไปไม่ได้อะที่เราจะแบบซื้อถูกสุดขายแพงสุดซื้อถูกสุดขายแพงสุดโอ้โฮ ไม่มีใครทำได้เบิร์ต ไม่มีใครทำได้ Technical เองก็ไม่สามารถทำได้นะปกติเนี่ย Technical เขาเนี่ยก็จะไม่ได้ซื้อจุดต่ำสุดแต่ VI อะอย่างพวกเราเนี่ยมีโอกาสซื้อจากจุดต่ำสุดบ่อย แต่เรามักขายหมู <chuckles>
อืม
เราอะมักขายหมูแต่ว่า Technical เนี่ยเขาไม่ซื้อจุดต่ำสุดเขาซื้อเมื่อมันเขาเรียกว่าใช้คำว่าอะไรวะ break through อะแบบ break ขึ้นไปแล้วอะก็ซื้อแพงหน่อย
อืม
แต่หลักคิดของ Technical คือซื้อแพงไปขายแพงกว่านี่คือหลักคิดเขา นี่เขาก็ซื้อเมื่อ break through ไปแล้วพร้อมวิ่งประมาณนี้จากนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะพอถึงจุดจุดหนึ่งขายบางส่วนlet แล้วก็เก็บบางส่วนไว้ let profit run แล้วก็ไปขายตรงยอดย่อลงมาขายอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็แล้วแต่เทคนิคอะเบิร์ต แต่พี่คิดว่าก็อย่าโลภอะ
อืมๆ
<clears throat> คือบางคนก็แบบโอ้โฮ บางคนน่ะ ที่เคยเจอมานะครับ กำไรหุ้นน่ะ10เด้ง10เด้ง แล้วก็ไม่ขาย เพราะว่าทั้งๆที่เกินมูลค่าไปแบบล้นพ้นน่ะล้นพ้นใช้คำเนี้ย แบบ PE 100เท่าอย่างเงี้ยโอ้โฮมันก็ จะเอาพื้นฐานอะไรมาวัดวะเบิร์ต get เปล่า100เท่าอะ PE อะอย่างเงี้ยพี่ว่ามันก็สูงสุดๆแล้วนะ
<chuckles>
มันก็สูงเกินไปมากๆแล้วอะถ้าเป็นพี่อะพี่คงลงรถตั้งแต่แบบ60-70เท่าแล้วมั้งอะไรเงี้ยคิดไว้ในใจนะแต่ก็ขายหมูไงเห็นไหมในสไตล์พี่ก็จะขายหมู <clears throat> แต่เคสนี้ก็คือ เพื่อนคนเนี้ยก็ขึ้นไป10เท่าแล้วก็ลงมาจนกระทั่ง ก็จากกำไร10เด้งก็เหลือแบบ4เด้งอะไรอย่างเงี้ย คือก็ยังเยอะอยู่ดีนะแต่ว่า เออมันก็เกิดขึ้นได้แต่ว่าเขาไปอยู่ฝั่งขวามืออยู่บ้างใช่ไหมครับหน่อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่ราคาตอนนี้ก็จะลงมา
อืม
<clears throat> แบบ ต่ำพื้นแล้วนะ
อืมๆๆ
เอออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกเบิร์ตมันไม่ได้มีสูตรสำเร็จอะพี่คิดว่า แต่ละคนมันก็ต้อง <clears throat> หา วิธี สูตรสำเร็จของตัวเองอะว่าเราถนัดแบบไหนคือพี่เชื่อว่ามันไม่มีอะไรที่แบบแม่นยำถูกต้อง perfect 100%หรอกไม่มีใครทำได้ไม่มีใครทำได้
อืม
Key point คือเราหาจุดที่เราสบายใจที่เราจะทำแบบนั้นน่ะ
อืมๆๆ
ถ้าเราอยากไปเที่ยวจุดสูงสุดก็ต้องยอมรับด้วยว่าเราไม่มีใครรู้ถ้ามันแบบอยู่ขวามือบ้างเล็กๆก็ <clears throat> ต้องยอมรับมัน ใช่ไหมครับก็ต้องยอมรับมัน
อืมๆ
ประมาณเนี้ยครับ ส่วนฝั่งขวามือก็แน่นอนว่าง่ายเลยนะวิธีการเลี่ยงที่จะไม่เข้าซื้อตอนที่หุ้นอยู่ขวามือวิธีการเลี่ยงนะครับก็แน่นอนว่า ศึกษาพื้นฐานธุรกิจแล้วก็ valuation เหมือนเดิมเห็นไหมมัน หลัก VI มันก็พื้นฐานเดิมๆอะ
อืม
valuation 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 เออ ถ้า <clears throat> valuation แล้วคือพี่ค้นพบว่าหุ้น JD อะส่วนใหญ่นะย้ำว่าส่วนใหญ่นะครับ ขนาดหุ้นราคาหุ้นน่ะลงมา 50%แล้วยังแพงเลย
อืม
แต่คนส่วนใหญ่อะไม่ valuation จริงๆ แล้วก็มองไปว่าเนี่ยราคาหุ้นอะมีมอสละ 50%ฮะพี่ก็ถามว่า คือสงสัยทันทีเลยว่าเอ๊ะเราเคาะว่ามันยังแพงอยู่เลยทำไมเขาถึงคิดว่ามันถูกวะ อะไรอย่างงี้นึกออกไหมเนี่ยไอ้พี่อะกังวลมากนะเวลาที่คนลูกศิษย์ที่มาถามในช่องยูทูบบอกว่าเนี่ยหุ้นตัวเนี้ยมีมอสแล้วอย่างเงี้ย
อืม
พี่อะกังวลนะว่าเอ๊ะเขาคิดยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า <clears throat> อย่างที่บอกว่าบางทีเขาคิดจากจุดสูงสุดอะเบิร์ต ซึ่งมันไม่ใช่จุดสูงสุดไม่ใช่ fair price อะใช่เปล่าจุดสูงสุดอาจจะเป็นโคตรแพงเลยก็ได้จริงเปล่าเอออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็อย่างถ้ามีเคสหนึ่งของเบิร์ตจำได้ใช่ไหมที่เบิร์ตเคยถามเคสแรกๆอะว่าเนี่ยราคาหุ้นมันลงมา 50%แล้วเบิร์ตก็ซื้อแล้วก็ติดลบขาดทุนเนี่ยเพราะตอนที่ลงมา 50%มันก็ไม่ได้ถูกอะมันแค่ลงมาอยู่กลางดอย เท่านั้นเอง อืม ตอนที่เจอกันนี่ก็มันก็ลงมาแค่อยู่แค่ตีนดอยยังไม่ได้ลงเขาด้วยซ้ำ
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนั้นก็ต้อง valuation อะเบิร์ต
อืมช่วงหลังเห็นบ่อยด้วยนะไอ้พวกแบบ ลงแล้ว90%แล้วก็
ก็ยังไม่
ไม่น่าเชื่อว่า ยังลงไปอีกได้อีก70%
90%
เออหรือ 90
<laughs> ใช่
เออแม่งแบบโอ้โฮ
จำหุ้นเราได้เปล่ารุ่นหุ้นเราโดนกันอะเมื่อปีที่แล้วอะ แม่งก็ลงเยอะใช่เปล่าลงมาเกือบ
เออ
50% ถูกต้องเปล่าลงมาจาก เกือบ40
มันตอนนี้มันเท่าไรแล้ววะไม่ได้ดูแล้วโอ้โฮ
เกือบ 40 อาไปดู
ตีน
ลงมาจากเกือบ 40ลงมาเหลือ 20ลงมา
ดูแล้ว <chuckles>
50%เนาะเบิร์ตเนาะตอนนั้นเกือบ 50%เพราะตอนแรกมันมีกำไรใช่ลงมา
เออ
50%เพราะตอนแรกเรามีกำไรมันลงมาจาก40บาทจำได้แล้ว ลงมาจาก40บาทลงมา 50%เหลือ20บาทแล้วเราก็ขายกันแต่เราไม่ได้ขาดทุน 50%เพราะว่าเรามีกำไรตอนแรกแล้วเราก็ไม่ขายเราอยู่ฝั่งขวาเหมือนกันอะไรเงี้ย เราก็ขายตอน20บาท
อืม
แล้วตอนนี้มันลงเหลือเท่าไร5บาท6บาท
โอ้โฮแล้วมันมี2ตัวด้วยสิ
<chuckles>
ที่เหลือ 5 บาทกว่า ไอ้ตัวแรกเนี่ย ตัวแรกผมลบเยอะหน่อยประมาณสัก30ได้มั้ง
เออ
เออ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งอะ บวกนิดหนึ่ง
อืม
1%อะไรงี้ แต่ว่าทั้ง2ตัวเนี่ยคือลงจากวันที่ซื้อเนี่ยชิบหายลงไป
<laughs> ใจเย็นใจเย็นน้อง
โอ้โฮคนที่ยังถืออยู่นี่แม่งแบบ ไส้แตก
อา valuation ใจแตก จำได้เปล่าวันที่มันลงมา20บาทพี่บอกเบิร์ตว่าพี่มองว่า
เออ
Fair Price ณตอนนั้นก็น่าจะสัก10ต้นๆใช่เปล่า <clears throat> แล้วสักพักหนึ่งก็ลงมา10ต้นๆจริงๆใช่เปล่าถึงบอกว่า
ใช่ๆ 10ต้นๆแล้วตอนนี้5แล้วอย่างเงี้ยโอ้โฮ
คืออย่าไปดูว่า ใช่เปล่า ก็ เออใช่แต่ตอนนี้5แล้วไม่ตอนนี้ก็ใหม่แล้วไงอันนี้ของใหม่แล้วเบิร์ต <chuckles> อันนี้ถือว่า valuation ใหม่แล้ว
อ๋อ
อืม ถึงบอกว่าคือบางทีอะเราอย่าไปมองว่าราคาหุ้นลงมาครึ่งหนึ่งแล้วเราจะมีแบบ MOS หรืออะไรเงี้ยมันไม่ใช่อะ บางทีมันยังอาจจะยังแพงอยู่แบบ100% ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม B2B นี่เอาเรื่องจริง
เอาเรื่อง
เนี่ย CrowdStrike เนี่ย <chuckles> ก็ B2B นะ
ใช่
เออพี่ได้ตามข่าวอยู่บ้างฮะ
ตามๆๆทั้งโลกเลยเบิร์ต
เออ
<chuckles> ไม่ตามได้ไง
เออไม่รู้มันจะโดนขนาดไหนนะมัน มีปัญหากันทั้งโลกขนาดเนี้ย
ใช่แต่เหมือนเขาบอกว่ามัน <clears throat> เป็นบางเครื่อง เป็นบางเครื่องเครื่องพี่ไม่เป็นก็งงเหมือนกันแต่เครื่องเพื่อนมีเป็น
เป็นบางเครื่องแต่เป็น เขาบอกว่าถ้าเครื่องไหนที่มันเปิดในช่วงที่
อ๋อ
เขาอัปไฟล์ e-config นี้ขึ้นไปอะแล้วโหลดทันแต่ถ้าเราไม่ได้เปิดจนเขาอัปโหลดไฟล์ใหม่ขึ้นมาก็จะไม่เป็น
จะเป็น อ้อโอเค
เออ
พี่เปิดหลังจากเหตุการณ์นั้นสัก2ชั่วโมง
เออแต่พอดีไปฟังช่องนายอาร์มที่เขาพูดเรื่องผลกระทบอะ
เออ
เออแล้วมันแบบ คือมันสนามบินเลื่อนไฟลต์
ใช่
และไอ้คนถูกเลื่อนไฟลต์ก็ ก็แบบมีปัญหาเสียงานเสียลูกค้า แล้วไอทีก็ต้องมาจ้างโอทีแล้วไม่รู้
ใช่ ฟ้อง ยับ
แม่งกี่บริษัท แล้วยังไม่นับว่าคือตอนแก้เนี่ยมันต้องเหมือน
ๆใช่
ให้สิทธิ์ safe mode กับ คือ user ทั่วไปอะเพื่อเข้าไปแก้หลังบ้าน ซึ่งไอ้ระหว่างนั้นถ้ามันมีมิจฉาชีพโทรมาว่าเออเนี่ยผมเป็นไอทีโทรมาจากบริษัทที่เราทำงานเนี้ย เออแล้วมันจะแบบ ผมว่ามันอาจจะมี Impact อะไรตามมานอกเหนือจากไอ้บริษัทที่โดนฟ้องเลยนะคืออาจจะมี <chuckles> อะไรอย่างอื่นตามมาอีกอะ เพราะว่า คือถ้าดูหนังเยอะนะไอ้พวกแฮกเกอร์มันก็ต้องจ้องอยู่แล้วดิ <chuckles> เออ
จริง จริง
เออมี สบโอกาสปุ๊บมันก็ต้องแบบมิจฉาชีพอย่างเงี้ยสบโอกาสปุ๊บเขาก็ต้องใช้ละเดี๋ยวน่าจะมีอะไรมาตามมาอีกอะผมว่านะ
จริง จริง
อืมนี่คือ B2B นะแต่ว่าเนี่ยพอหุ้นมันร่วงเยอะใช่ไหม CrowdStrike อะบางคนก็คงไปคิดอีกเอ้ยแต่แม่ง เขาใช้กันทั้งโลกนะมันก็ต้องมีอะไรดีสิวะ ซื้อตอนนี้อาจจะดีก็ได้ <chuckles> เออแต่เราก็ไม่รู้จริงๆนะพอเป็น B2B
ราคาหุ้นลงแค่ 30% เองนะ
เออ
CrowdStrike อะ
อืม
แต่เปิดโดดลงมาเลยนะ <chuckles> เปิดแบบเปิดจุ๊บลงมาเลย เปิดแบบ
<chuckles>
เปิดแบบงงเลยอ้าวทำไมจู่ๆมันตรงนี้ได้วะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เนี่ยก็กรณี B2B ใช่ป่ะคือ คนอาจจะคิดว่าเฮ้ยลงมาแค่นี้หรือเปล่า สุดท้ายก็ต้องกลับไปใช้อยู่ดีคือมันมีข้อดีในแง่ที่ว่าคือเหมือนพอมันใช้กันทั้งโลกอ่ะมันเหมือนกับแบบ มันเหมือนมี แหล่งข้อมูลเยอะอะ
อืม
ว่าไอ้การโจรกรรมแบบนี้ไวรัสแบบนี้
ใช่ๆ
มันมี case study เยอะข้อมูลเยอะอะเออ
ใช่ๆๆ
อืม
เนาะแต่มันก็อย่างเงี้ยมัน
ก็เนี่ย
มีความเสี่ยงที่มันเรามองไม่เห็นเยอะอะ เนาะ
เออ B2B นี่สุดยอดเลย